เก๊กเก๊กเก๊ก
ฮะ
บัดดี้ลากบอทเรา
เนาะ
นี่ยาวิ่งตามมาแล้วน่ะ เอาตัวนี้ตัวเขียวกันเลย เอาตัวเขียวกันเลย
เนี่ยเหรอ
เออ เอาแม่งเลย ให้มาลากบอท ลากอยู่นานแล้วพี่เกิดสองสามรอบแล้ว
เดี๋ยวถามใครลอสก่อน
ไม่รู้ตายมั่งว่าเนี่ย